สวัสดีค่ะ มาพบกับเฟิร์นกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy ชิมขนมค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิว ขนม SringPop นั่นเองค่ะ มันก็คือเป็นลูกอมนะคะที่ดึงอย่างนี้ค่ะ แล้วก็หมุนแล้วก็กินได้เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้เฟิร์นเลือกเป็นรสโคล่ามานะคะ มันมีอยู่ทั้งหมดสี่รสด้วยกันนะคะ ก็จะมีรสโคล่า สตรอเบอรี่ บลูราสเบอรี่ แล้วก็เชอรี่ค่ะ วันนี้เฟิร์นเลือกเป็นรสโคล่ามานะคะ นี่ค่ะ แกะเลยค่ะ นี่ออกมาแล้วนะคะแล้วก็จะดึงออกมาเลยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่น่ากินไหมคะ <laughs> เรามากินกันเลยค่ะ <laughs> รสโคล่าโคล่าเลยนะคะ แล้วก็ขาวๆนี่เหมือน เป็นรสนมเลยค่ะ อร่อยค่ะมันชอบนะคะหวานหวาน รสชาติก็อร่อยนะคะ <laughs> ใครเป็นคนคิดเนี่ย อร่อยกว่าอมยิ้มปกตินะคะเนี่ย <laughs> นี่นะคะดูชื่อรสตรงนี้นะคะ โคล่า สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามเฟิร์นกันเยอะๆด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย